วันนี้เราจะพามาดู one day vlog ของการทำค่ายกันค่ะ วันแรกก็เปิดประเดิมมาด้วยการบวงสรวงก่อนเลย มีผลไม้ครบ 9 อย่าง และในค่ายของเรายังมี มินิเซเว่น มีทุกอย่างที่คุณนึก แต่ขายเท่าที่มี ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม ขนม กาแฟ หรือมาม่าก็ยังมีอ่ะ ในค่ายของเรายังมีร้านค้าขายเครื่องแบบลูกเสืออีกด้วยนะ แบบลูกเสือ มีทุกอย่างอันเนี้ยของจริง ทั้งผ้าผูกคอ หมวกวอกเกิลมีหมดเลย รูปปั้นร.6ก็ยังมีนะ คาบแรกของผู้เข้าฝึกอบรมอ่ะ ก็จะเป็นการปฐมนิเทศ บรรยายโดยคุณครูสง่า คือ joy มากอ่ะ แบบเวอร์ พอเสร็จแล้วเนี่ย ก็ตามมาด้วยพิธีเปิด อ้าว ถวายบังคม ส่วนอันเนี้ยผอ.ฝึกอ่ะนางก็ออกมาพูดนะ ดูสิตั้งใจฟังใหญ่เลย ส่วนเนี่ยแอบหนีพากย์เสียงนะ คือคนมันเยอะอ่ะ มันวุ่นวาย ตอนนี้แหละคนน้อยๆ แต่ว่าพากย์ได้แป๊บเดียวอ่ะ ก็ต้องวิ่งลงมาอัดคลิปวิดีโอ ดูสิ เขากำลังถ่ายรูปหมู่กันอยู่ เดี๋ยวถ้ารูปหมู่เสร็จเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวจะมาให้ดูนะ พอถ่ายรูปหมู่เสร็จแล้วอ่ะ เขาก็มาเข้าแถวกันนะ เริ่มเปิดกองเลย ต่อมาก็เป็นการแนะนำคณะวิทยากรนะ บรรยายโดย อาจารย์ Watchara Boonmak หรือว่าผอ.ฝึกของเรานั่นเอง ขอโทษนะ แต่ขอแอบแวะมานิดนึง ระหว่างที่กำลังอบรมอ่ะ มีสิ่งมีชีวิตบางอย่าง แล้วเนี่ยเขากำลังจะลอดซุ้มกันนะ ดูสิขนของมาเต็มเลย
ผ่านกันไป
แล้วเนี่ยคือซุ้มที่เขากำลังจะลอดนะ กฎของลูกเสือคือกฎของค่ายนี้ ตรงต่อเวลา ระเบียบ
ลอดซุ้มไป
กล้าหาญ
พอถึงหน้าซุ้มปุ๊บนะครับเดี๋ยวผมกับผู้อำนวยการฝึกอบรม
อดทน สามัคคี
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นท่านก็ทำอาวุธ
มีน้ำใจแล้วก็ไม่บ่น
แล้วก็พูดข้อความกฎของลูกเสือคือกฎของค่ายนี้
ทำดีทำได้ทำทันที
แล้วก็ค่อยๆลอด
แล้วเนี่ยเป็นบรรยากาศในการล่อซุ้มนะ คือแต่ละคนอ่ะ ดุกดิกดุกดิกท่าทางจะมีความสุขมากๆเลยแหละ เป็นไง หนูเลือกเพลงเหมาะกับบรรยากาศปะ แล้วเนี่ยเป็นบรรยากาศตอนก่อนกินข้าวนะ ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง ส่วนเนี้ยเป็นบรรยากาศช่วงบ่ายของคาบการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บรรยายโดยคุณครูวรรัตน์บุญมาก อันตะยาเป็นของสามัญรุ่นใหญ่นะ เรามาดูของสามัญกันบ้าง เป็นคาบกองลูกเสือสามัญของท่าน บรรยายโดยคุณครูสง่าตามเคย สามัญรุ่นใหญ่บรรยายโดย นางสุพิชา ส่วนสามัญบรรยายโดย นายอนุเกรียงไกร และเนี่ยเขาก็กำลังจะมาเรียนรู้วิชาชาวค่ายกันนะ บรรยายโดยครูชาญขุนแก้ว และเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศของฐานเต็นท์นะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างบนรถเต็นท์
โคตรร้อน
อย่าหาทำ สิ่งที่ทุกท่านได้รับชมอยู่ณขณะนี้ คือบรรยากาศของฐานสุขาภิบาลนะคะ แล้วก็ตามมาติดๆกับบรรยากาศของฐานครัว ต่อจากฐานครัวก็จะเป็นฐานเครื่องมือ แล้วก็มาถึงฐานไฮไลท์ของเราแล้ว ก็คือฐานร่วม ปิดท้ายด้วยบรรยากาศการประชุมวิทยากรวันนี้ค่ะ